สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เกาะแสมสารนะครับ เกาะแสมสารอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ห่างจากพัทยาไปไม่ไกลนะครับ เราสามารถขับรถไปกลับได้ชิลๆนะครับ ที่นี่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะมีถนนหนทางที่ดีมากๆนะครับ เชื่อมต่อระหว่างอำเภอแต่ละอำเภอนะครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่จุดที่จะต้องนั่งเรือนะครับคุณผู้ชม เมื่อขับเข้ามานะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะครับไว้บริการ แต่ถ้าท่านใดจะขับเข้ามาด้านในนะครับ ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เพราะว่าที่จอดรถจะเต็มเร็วมากครับคุณผู้ชม เมื่อเราลงจากรถนะครับ เราก็ไปซื้อตั๋วนะครับ เมื่อเราได้ตั๋วได้บัตรเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเลาะชายหาดมาแบบนี้ครับคุณผู้ชม ช่วงนี้แดดแรงมากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังมีเวลานะครับในวันหยุดเทศกาลต่างๆ คุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวนะครับที่เกาะแสมสาร ก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปดำน้ำนะครับ ดำน้ำที่เกาะนะครับ ตอนนี้เราก็พาน้องๆนะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็อยากจะมาเที่ยวทะเลกัน ก็ถือโอกาสนะครับได้มาดำน้ำนะครับคุณผู้ชม ระหว่างที่เราจะไปขึ้นเรือนะครับ ก็จะมีทางเดินไปแบบนี้ นี่คือเรือโดยสารครับคุณผู้ชมที่จะพาเราไปที่เกาะนะครับ พอดีว่าพอเราเดินมาถึงนะครับ เรือก็ออกพอดีเลยนะครับ เราก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเรือที่เราเห็นลิบๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไปส่งผู้โดยสารนะครับ หรือว่าไปส่งนักท่องเที่ยวที่เกาะแสมสาร เสร็จแล้วก็จะตีเรือกลับมานะครับ ดังนั้นเราก็มานั่งรอกันชิลๆตรงนี้เลยนะครับ น้ำใสมากครับคุณผู้ชม ที่แสมสารนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือเป็นสีฟ้ามรกตเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือเรือที่จะพาไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะไม่ขึ้นฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะให้เห็นบรรยากาศนะครับ ชิลมากครับคุณผู้ชม มีทั้งลมนะครับ มีทั้งแดดนะครับ ที่จัดจ้านมากจริงๆ ปีนี้ ปี 2567 นะครับ แดดประเทศไทยนี่แรงมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรแรงเกินต้านเท่ากับแดดประเทศไทยนะครับ ในปีนี้สุดๆนะครับ จึงทำให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาเล่นน้ำกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะ พาคุณผู้ชมลงเรือนะครับแล้วก็เดินทางไปที่เกาะแสมสารนะครับ อันนี้เราเห็นผู้โดยสารนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวมาขึ้นเรือฝั่งนี้นะครับอันนี้จะไม่ใช่ไปที่เกาะแสมสารนะครับจะไปอีกเกาะหนึ่งนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะไปทางด้านขวามือนะครับจากหน้าจอที่เราเห็นนะครับส่วนเกาะแสมสารนั้นจะไปทางด้านซ้ายมือจากหน้าจอที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชม เวลาเราขึ้นเรือนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะให้ทุกคนนั้นสวมเสื้อชูชีพทุกคนนะครับแล้วก็จะต้อง รัดเข็มขัดนะครับที่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับทุกคนเลยก็จะมีไซส์ให้เลือกนะครับไม่ว่า เป็นเด็กนะครับเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่แค่ไหนก็ตามก็จะต้อง ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ตอนนี้เราพาทุกคนลงเรือแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่เกาะแสมสารนะครับคุณผู้ชม เรือก็บรรทุกได้เต็มนะครับ เต็มพอดีเลย ถามเจ้าหน้าที่ว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสามารถขึ้นไปได้จนเต็มเรือนะครับ ก็ยังสามารถที่จะบรรทุกได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของความปลอดภัยว่าน้ำหนักมันจะเยอะเกินไปนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็พยายามที่จะถ่ายภาพให้คุณผู้ชมเห็นระหว่างที่ กำลังนั่งเรือนะครับคุณผู้ชม จากชายหาดนะครับเข้าไปสู่ที่เกาะแสมสารนะครับคุณผู้ชม ก็ เป็นความพยายามนะครับของแอดมินมากๆนะ กลัวโทรศัพท์หล่นด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ลมแรงนะครับพอ เราออกมาจากชายฝั่งแล้วเนี่ยก็จะมี ลมนะครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรแล้วก็มากระทบกับ ความแรงของเรือด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นน้ำทะเลที่ใสมากๆนะครับคุณผู้ชม ตอนที่เรา รอเรือนะครับรอขึ้นเรืออยู่ ก็จะเห็นปลานะครับว่ายไปมาคือสามารถมองลงไปในน้ำแล้วก็เห็นตัวปลาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือความใส ที่เราคิดว่าเฮ้ยเรายังจะเจอแบบนี้อยู่ได้ไหมที่ชลบุรีนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปไหนไกลนะครับคุณผู้ชม ที่ชลบุรีนี้ก็ ยังมีน้ำใสๆอีกมากมายนะครับ พอเราไปถึงแล้วนะครับ เรือก็จะมาเทียบท่าแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะถอดเสื้อชูชีพนะครับ คืนเจ้าหน้าที่เรือนะครับ แล้วเราก็มาขึ้นรถครับคุณผู้ชม จะต้องนั่งรถจากจุดนี้นะครับ เข้าไปด้านในนะครับคุณผู้ชม พื้นที่ที่เรานั่งรถไปนะครับ ก็จะเป็นเนินเกาะนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับภูเขาแต่ว่าจะเป็นเนินเตี้ยๆไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ยังสัมผัสได้ว่ายังเป็นเนินอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีรถท่องเที่ยวนะครับ เป็นรถรางนะครับคุณผู้ชมมีอยู่2คันนะครับ คันแรกคันใหญ่กว่านี้นะครับ ซึ่งเราขึ้นไม่ทันนะครับคุณผู้ชมก็ให้ ผู้ใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ไปคันนี้จะเป็นคันเล็กนะครับ เราก็ขึ้นคันนี้ตามมานะครับ เจ้าหน้าที่ขับเร็วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ด้วยความที่เคยชินนะครับกับพื้นที่กับถนนนะครับ แล้วก็สมรรถนะของรถด้วยนะครับ ก็เลย อุ่นใจได้นะครับ แล้วเราก็ถ่ายบรรยากาศบริเวณ ระหว่างทางนะครับ ที่เราจะไปสู่ด้านในที่เราจะเล่นน้ำได้นะครับ ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วเราก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะเวลาเราเล่นน้ำทะเลที่เกาะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเอาน้ำจืดที่ไหนนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมองดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการเจาะน้ำประปานะครับ จะเป็น แท่นเจาะลงไปแล้วก็จะ ต่อแป๊บนะครับ แป๊บสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ แล้วก็สูบไปยังห้องน้ำนะครับ จุดที่เราจะอาบน้ำส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บได้จากน้ำฝนด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เจาะลงไปนะครับ เพื่อที่จะไปหาน้ำจืดนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมลอง มองดีๆ ก็จะเจอนะครับ ว่าเขาเจาะ หลายจุดนะครับ ตอนนี้เรา ใกล้ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมถือว่า ช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ฝนยังไม่ตกนะครับคุณผู้ชมก็ ต้นไม้ใบหญ้าก็ เริ่มแตกใบนะครับ แต่ว่ายังไม่สดชื่นมากนะครับ ถ้าอยากจะเห็นต้นไม้เขียวๆนะครับคุณผู้ชมก็ควรจะมาช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาถึงแล้วครับคุณผู้ชม ถึงแล้วมันสวยมากนะครับ คุ้มค่ากับการพยายามมานะครับคุณผู้ชม ถึงแล้ว ทีนี้พอเราลงจากรถรางนะครับคุณผู้ชม เราก็จะไปเดินหา ที่นั่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เที่ยงนะครับคุณผู้ชม แดดก็จะแรงพอสมควรเลยนะครับ เราก็หาที่จะมีร่มให้เราอาศัยนะครับ เยอะแยะมากมาย เราก็เดินดูว่าอยากจะอยู่มุมไหน อยู่ใกล้ๆกับ นักท่องเที่ยว เยอะแยะไหมนะครับ หรือว่าอยากจะสันโดษอยู่เงียบๆนะครับ แล้วก็ หาที่นั่งได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้นะครับ ไว้ให้เช่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีร้าน อาหารนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอดนะครับ ถ้ามาที่นี่จะมีร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ รวมไปถึงชากาแฟมีครบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เกาะแสมสารนะครับคุณผู้ชม คลื่นจะไม่แรงนะครับ คลื่นจะมาแบบเบาๆ เด็กๆก็จะสามารถลงเล่นได้อย่างสบายๆนะครับ โดยที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆมากนักนะครับ เพราะว่า คลื่นจะเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องทุ่นนะครับ ขึงไว้ในส่วนที่เป็นน้ำลึกนะครับคุณผู้ชม เราก็จะเห็นว่ามีหลายๆคนที่ลงเล่นน้ำนะครับ หลายๆคนก็ยังเกรงใจแดดอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ให้ เบาบางกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยลงไปนะครับ อันนี้เราให้เห็นบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ให้เช่านะครับ ก็จะเป็น เสื้อผ้ากางเกงนะครับ ใครที่ไม่ได้เตรียมมานะครับ พอเล่นน้ำเปียกแล้วเนี่ยก็มีจำหน่ายนะครับคุณผู้ชม จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ มีชิงช้าแสมสารนะครับ แขวนอยู่ตรงนี้ ก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับคุณผู้ชมชิลๆนะครับ แต่ที่นี่นะครับจะปิดเร็วนะครับ ดังนั้นบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ ก็ควรที่จะ ออกจากเกาะ ออกจากพื้นที่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีเวลาเล่นน้ำตอนเย็นนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้เราก็ไปเล่นให้เรียบร้อย คุณผู้ชมครับเสียดายมากๆเลยว่าไม่ได้เก็บภาพตอนที่ไปดำน้ำให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเอาโทรศัพท์ไปได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คือว่าไม่ได้ดำน้ำนานมากนะครับ แล้วก็เลย ไม่ถนัดนะครับกับการที่จะต้องใส่เครื่องนะครับ ใส่แว่นตา ดังนั้นก็เลยไม่สามารถเอาโทรศัพท์ไปได้จริงๆนะครับคุณผู้ชม ก็ เลยพลาดบรรยากาศตรงนั้นไปแต่ว่าลงไปดำน้ำนะครับคุณผู้ชม ปะการังสวยมากนะครับแล้วก็มีปลาเยอะมากนะครับว่าย แทบจะชนตัวเราเลยนะครับมากันเป็นฝูงๆเพราะฉะนั้นฝาก แสมสารไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับจากกรุงเทพมหานครขับรถไปที่ชลบุรีแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้จะเป็นบรรยากาศของการอยู่บนเรือที่เรานั่งจากเกาะแสมสารนะครับกลับมายังชายฝั่งนะครับคุณผู้ชม ก็ท่ามกลางแสงแดดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่เกาะนี้จะปิดเร็วหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็ สบายใจนะครับนั่นก็คือ ชลบุรีของเรานะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีน้ำใสมากๆนะครับคุณผู้ชมเห็นสีน้ำแล้วนะครับก็ ยังภูมิใจนะครับว่าเราได้ยังเก็บ ธรรมชาติที่มีค่านะครับไว้ให้กับเด็กๆรุ่นหลังนะครับได้ มาเที่ยวมาชมนะครับนี่คือความใสของน้ำนะครับคุณผู้ชม สุดๆเลยนะครับ ตอนกลับเราก็จะกลับเรือลำเดิมนะครับลำที่เป็นโดยสาร รับนักท่องเที่ยวนะครับจากเกาะไปที่ชายฝั่งนะครับก็จะวิ่งแบบนี้นะครับตลอดทั้งวันนะครับ บนเรือก็จะมีบริการขายไอศกรีมด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นไอศกรีมโบราณนะครับ ก็แท่งละ20 บาทนะครับไอศกรีมโบราณที่เป็นสี่เหลี่ยม นะครับคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็คงจะเคยชิมกันมาบ้างแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะขายแบบนี้นะครับไอศกรีมโบราณก็จะใส่ถังสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ อยู่ที่ท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับบางที่ก็ ท้ายจักรยานนะครับแล้วก็ไปตามหมู่บ้าน นะครับใครที่ทันนะครับ ก็ถือว่าอายุมากแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ยังขายดีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็รสชาติก็ยังเป็นดั้งเดิมนะครับไปกินที่ไหนก็ยังเป็นรสชาติเดิมๆก็จะมีหลายรสนะครับคุณผู้ชมมีไว้บริการเผื่อว่าใครอยากจะทานไอศกรีมเย็นๆนะครับบนเรือก็สามารถทำได้นอกนั้นไม่มีขายนะครับคุณผู้ชม เรือลำนี้นะครับจะมีชั้นบนด้วยนะครับ มีบันไดให้เดินขึ้นไปนะครับชั้นบนก็จะเห็นวิวบรรยากาศทั่วเลยนะครับแต่ว่ามีที่นั่งไม่เยอะนะครับถ้าที่นั่งเต็มก็ยืนนะครับ แต่จุดนี้ที่เราเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมดู แอดมินนั่งมานะครับเพราะว่าบริเวณรอบๆเรือนะครับชั้นล่างก็เขาก็จะทำที่นั่งรอบเรือเลยนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆใกล้เย็นแล้วนะครับก็จะเห็นพระอาทิตย์ส่องแสงลงมาภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากนะครับคุณผู้ชมพระอาทิตย์ส่องแสงลงมากระทบกับผิวน้ำทะเลที่กำลังกระเพื่อมอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นแสงสีทองระยิบระยับนะครับคุณผู้ชม คลื่นแบบนี้ไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าเรานั่งเรือแล้วมีคลื่นที่ แรงนะครับเราก็จะรู้สึกกลัวเพราะว่าเราไม่เคยชินนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้า ทะเลสงบแบบนี้นะครับก็เราก็จะอุ่นใจในการเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับสวยมากเลย สวยมากๆคุณผู้ชม นี่คือแสงพระอาทิตย์นะครับยามเย็น นะครับ มองไปเห็นเกาะนะครับเป็นแนวทิวส่วนสีเขียวนี้นะครับก็คือชายฝั่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าเรากำลังจะถึงแล้วนะครับอีกไม่ไกลนี้เองนะครับ เมื่อเรือไปเทียบที่ชายฝั่งนะครับเราก็จะถอดเสื้อชูชีพนะครับคืนให้เจ้าหน้าที่เรือเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะขึ้น จุดขึ้นเรือนะครับจุดเทียบเรือแล้วก็เดินกลับไปที่รถนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ความสวยงาม แล้วก็ความเป็นส่วนตัว มากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า มองไปเนี่ย จะไม่เห็นเรือ วิ่งสวนทางไปมานะครับนี่คือเราก็จะเก็บภาพได้สวยนะครับ แต่ถ้าแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนที่มีเรือเยอะๆนะครับสวนทางกันไปมา ก็อาจจะเป็นการบดบังบรรยากาศ นะครับ ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชม อันนี้คือเพื่อน ร่วมทริปนะครับ ตอนมาก็จะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับก็นั่งเรือไปด้วยกันนะครับ พอไปถึงแล้วก็แยกย้ายกันนะครับแล้วก็ ช่วงกลับนะครับเราก็ กลับพร้อมๆกันนะครับ ใครที่มาถึงตอนเช้านะครับมาถึงก่อนก็จะได้เล่นน้ำก่อนนะครับแดดก็จะไม่แรงมากนะครับพอเหนื่อยเที่ยงนะครับเขาก็เดินทางกลับนะครับส่วนเรามาสายนะครับคุณผู้ชมมาถึงเนี่ยก็ก่อนเที่ยงนิดเดียวนะครับ เราก็เลยอยู่กันจน แสมสารปิดนะครับคุณผู้ชม ของเรานี่คืออยู่จนปิดนะครับแล้วก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชมดูความใสของน้ำทะเลนะครับ ถ้า คุณผู้ชม ได้ขึ้นมาบนเรือกับเรานะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับบรรยากาศ ลมที่ตีมานะครับก็จะเย็นนะครับแล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงเรือนะครับแล้วก็เสียงน้ำนะครับที่มากระทบเรือนะครับแล้วก็น้ำที่เรือพุ่งน้ำออกไปนะครับก็จะมีบรรยากาศครบเลยนะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้ ให้กับทุกๆท่านนะครับว่าที่เกาะแสมสารจังหวัดชลบุรีนะครับ ยังมีแหล่งที่ดำน้ำนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ ค่าดำน้ำ50 บาทนะครับคุณผู้ชม50 บาทต่อคนนะครับ ก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะครับแล้วก็มี แว่นตานี้ก็จะพ่วงอุปกรณ์หายใจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีครูฝึกนะครับคุณผู้ชม ครูฝึกก็จะทดสอบนะครับสอนให้เรา ใส่เสื้อยังไงนะครับใส่แว่นตายังไงแล้วเวลาดำน้ำจะต้องทำยังไงสอนบนบกนะครับจนเราเข้าใจแล้วก็พาไปสอน ตรงชายหาดนะครับที่เป็นน้ำตื้นจนเราสามารถทำได้นะครับถึงจะ เรียกเรือขนาดเล็กนะครับมารับเรา นะครับแล้วก็เอาเราไป ขึ้นแพอีกที่หนึ่งนะครับที่จะกระโดดลงไปดำน้ำ แล้วก็จะมีครูฝึกนะครับลงไปด้วยนะครับคอยสแตนบายช่วยเหลือพวกเราทุกๆอย่างนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจ่ายเพียง50 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ถือว่าถูกมากๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้รูปถ่ายนะครับ เวลาที่เราดำน้ำดูปะการังนะครับเจ้าหน้าที่ที่พาเราไปนะครับก็จะมีบริการ ถ่ายรูปให้เราด้วย50 บาทเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าคิวยาวนะครับเราก็เลยไม่สามารถต่อคิวน้องๆเพราะว่าน้องๆถ่ายกันเยอะมาก เราก็เลยไม่ได้ภาพตรงนั้นมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่เคยไปมาแล้วนะครับหรือว่าเพิ่งไป ในช่วงปิดเทอมนี้นะครับก็เอาบรรยากาศมาฝากกันใต้โพสต์หรือว่ามาเล่าบรรยากาศที่ใต้โพสต์นี้ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยไปนะครับก็หาโอกาสได้เลยนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จากกรุงเทพมหานครไปเพียง1 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ถึงจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับคุณผู้ชม จุดนี้ ที่พัทยานะครับจุดนี้ สวัสดีคุณผู้ชมครับฝากกดติดตามกันนะครับ